สวัสดีครับผม ตอนนี้เราจะ พาทุกท่านนะครับมาชมความใหญ่โตอลังการ ของ สถานีกลางบางซื่อกันนะครับผม ก็นี่เป็นมุมมองนะฮะที่เดินออกมาจากสถานีรถไฟใต้ดินบางซื่อครับผม นี่ครับสถานีกลางบางซื่อ ใหญ่โตมากครับผม รถไฟเข้ามาพอดีนะครับ อีกไม่นานนะครับผมสถานี แห่งนี้ก็จะเปิด ใช้บริการแล้วนะครับผม ฝั่งด้านนี้เนี่ยเป็นฝั่งที่ติดกับ สถานีรถไฟบางซื่อนะครับผม นี่มุมมองบริเวณนี้เนี่ยเป็นมุมมองที่ถ่ายจาก ทางเดินของสถานีรถไฟบางซื่อนะฮะ ใหญ่โตโออาอลังการนะครับผม หลังจากสถานีรถไฟบางซื่อ หลังจากสถานีกลางบางซื่อแห่งนี้นะครับ เปิดใช้บริการแล้ว ก็จะลดระดับความสัมพันธ์ของ ก็จะลดระดับความสำคัญนะครับ ของ สถานีรถไฟหัวลำโพงลงนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้หมดเกือบหมดนะครับ บรรยากาศร้อนมากๆนะครับตอนนี้ <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะถ้าเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า ต้องสวมแมสตลอดเวลานะครับ นี่ถ้าบรรยากาศถ้าเราชมตอนกลางคืนเนี่ย จะสวยงามมากๆนะครับผม ตอนนี้ชมตอนกลางวันอากาศร้อนนะครับผม บริเวณนี้ก็มาดูบริเวณตรงนี้นะครับผม อากาศร้อนมากๆนะ คนถ่ายคลิปก็ ร้อนตับแตกนะครับผม ก็ อัปเดตให้ดูกัน สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับผม